สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการเลื่อนระดับประจำปี สองห้าหกแปด ทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงระเบียบข้อบังคับค่ะ ในหัวข้อระเบียบววว่าด้วยงานสารบรรณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัววิทยากรทั้งสามท่านก่อนนะคะ ท่านแรกค่ะ นางสาวยุวดีตันตยานนท์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองค่ะ นางน้ำอ้อยเหลือจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
และดิฉันนะคะ นางสาวสุทธิมาเกิดสุขค่ะ สังกัดกองงานเลขานุการสำนักผู้ว่าการค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่เนื้อหาค่ะ ขอเชิญท่านวิทยากรได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องระเบียบสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบหก วงเล็บ หก แห่งพระราชบัญญัติสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีทั้งหมด สิบเจ็ด หมวด หนึ่งร้อยสอง ข้อ ประกาศใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด งานสารบรรณหมายความว่างานที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสารหรือหนังสือ เริ่มตั้งแต่การจัดทำ การรับ การส่ง การเก็บรักษา การยืม จนถึงการทำลาย หนังสือราชการมีด้วยกัน หก ชนิดนะคะ หนึ่ง หนังสือภายนอก สอง หนังสือภายใน สาม หนังสือประทับตา สี่ หนังสือสั่งการ ห้า หนังสือประชาสัมพันธ์ และ หก หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้น หรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการ หมวดหนึ่ง อำนาจหน้าที่ของงานสารบรรณ ข้อแปด ให้กองงานเลขานุการสำนักผู้ว่าการ เป็นหน่วยงานกลางสำหรับจัดการด้านงานสารบรรณ โดยมีหน้าที่หลักดังต่อไปนี้ แปดจุดหนึ่ง ควบคุมการออกหนังสือทุกชนิดให้เป็นไปตามระเบียบ แปดจุดสอง ควบคุมบรรดาหนังสือเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานสารบรรณตลอดจนการจัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่ แปดจุดสาม จัดให้มีทะเบียนรับส่งหนังสือเพื่อควบคุมบรรดาหนังสือและเอกสารต่างๆ แปดจุดสี่ ควบคุมเจ้าหน้าที่ซึ่งมีหน้าที่ส่งหนังสือตลอดจนดูแลให้การไหลเวียนของหนังสือเป็นไปโดยคล่องตัว แปดจุดห้า กำหนดวิธีการติดต่อ โต้ตอบ ประสานงานกับหน่วยงานธุรการของหน่วยงานอื่น ที่อยู่ในที่อยู่ในและนอกสถาบัน แปดจุดหก ควบคุมดูแลค่าใช้จ่ายในการส่งหนังสือเอกสาร การติดต่อกับงานและบุคคล แปดจุดเจ็ด วินิจฉัยว่าหนังสือและเอกสารที่ผ่านกองงานเลขานุการ ประเภทใดเป็นหนังสือหรือเอกสารส่วนตัว ค่าใช้จ่ายของหนังสือหรือเอกสารของสถาบัน ให้จ่ายจากเงินของสถาบันได้ แต่ค่าใช้จ่ายของหนังสือหรือเอกสารส่วนตัว ให้เป็นภาระของเจ้าของหนังสือหรือเอกสารนั้น แปดจุดแปด ควบคุมการส่งเอกสารทุกประเภท และเป็นผู้วินิจฉัยว่า ควรเป็นเอกสารของสถาบันหรือไม่ ในกรณีที่สงสัยให้สอบถามผู้สั่งงานหรือผู้ส่งงาน แปดจุดเก้า เจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมีอำนาจตรวจดูหนังสือที่ผ่านเข้าสถาบัน ยกเว้นหนังสือที่มีลักษณะเป็นส่วนตัว แปดจุดสิบ ในกรณีที่มีการขอให้ส่งหนังสือส่วนตัว หรือหนังสือที่ปิดผนึกซองแล้ว เจ้าหน้าที่เจ้าของหนังสือจะเป็นผู้ชำระค่าไปรษณียากร และค่าใช้จ่ายเองทั้งสิ้น และจะไม่รับผิดชอบถ้าหนังสือสูญหาย หมวดสอง หนังสือภายใน หมายถึงหนังสือราชการที่ใช้ติดต่อสื่อสารเป็นแบบพิธีการน้อยกว่าหนังสือราชการภายนอก ใช้ติดต่อภายในกระทรวง ทบวง กรม หรือจังหวัดเดียวกัน หนังสือภายในคือหนังสือติดต่องานที่เป็นแบบพิธีการน้อยกว่าหนังสือภายนอก แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ก หนังสือติดต่อภายในกระทรวงทบวงกรมเดียวกัน ข หนังสือติดต่อภายในสถาบัน เราจะใช้หนังสือบันทึกข้อความนะคะ หมวดสามการหนังสือสั่งการ หนังสือสั่งการมีด้วยกันสามชนิดคือ หนึ่ง คำสั่ง คือบรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมาย สอง ระเบียบ คือบรรดาข้อความที่ผวได้กำหนดไว้เพื่อถือเป็นหลักปฏิบัติงานเป็นการประจำ และสาม ข้อบังคับ คือบรรดาข้อความที่กวทเป็นผู้มีอำนาจกำหนดให้ใช้ตามกฎหมายบัญญัติให้กระทำได้ หมวดสี่ หนังสือประชาสัมพันธ์มีสามชนิด คือหนึ่ง ประกาศ คือบรรดาข้อความที่สถาบันประกาศหรือชี้แจงให้ทราบ หรือแนะแนวทางปฏิบัติ สอง แถลงการ คือบรรดาข้อความที่สถาบันแถลงเพื่อทำความเข้าใจในกิจการของสถาบัน หรือเหตุการณ์ หรือกรณีใดๆให้ทราบชัดเจนโดยทั่วกัน และสาม หนังหนังสือข่าว คือบรรดาข้อความที่สถาบัน สมควรเผยแพร่ให้ทราบ หมวดห้า หนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในการปฏิบัติงาน คือหนังสือที่ทำขึ้นนอกจากที่กล่าวมาแล้วข้างต้น หรือหนังสือที่หน่วยงานอื่น หรือบุคคลภายนอกมีมาถึงสถาบัน และสถาบันรับไว้เป็นหลักฐานของสถาบันมีอยู่ด้วยกันห้าชนิด คือ หนึ่ง หนังสือรับรอง สอง รายงานการประชุม สาม บันทึกการติดต่อกับหน่วยงานภายนอก สี่ บันทึกทั่วไป และ ห้า หนังสืออื่นๆ หมวด หก หนังสือภายนอก คือหนังสือติดต่องานที่เป็นแบบพิธี โดยใช้กระดาษตราของสถาบัน หรือหนังสือติดต่อระหว่างสถาบันกับหน่วยงานอื่น หรือกับส่วนราชการ หรือที่มีถึงบุคคลภายนอก หมวดเจ็ด หนังสือประทับตา คือหนังสือ ที่ใช้ประทับตาแทนการลงชื่อของหัวหน้าหน่วยงาน ระดับกรมขึ้นไป โดยให้หัวหน้าหน่วยงานระดับกองหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหน่วยงาน ระดับผู้อำนวยการหรือเทียบเท่าขึ้นไป เป็นผู้รับผิดชอบลงชื่อลงชื่อย่อกำกับตา ให้ใช้ได้ทั้งระหว่างหน่วยงานกับหน่วยงาน หรือระหว่างหน่วยงานกับส่วนราชการ และระหว่างหน่วยงานกับบุคคลภายนอก เฉพาะกรณีที่ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญได้แก่ หนึ่ง การขอรายละเอียดเพิ่มเติม สอง การส่งสำเนาหนังสือสิ่งของเอกสารหรือบรรณสาร สาม การตอบรับทราบที่ไม่เกี่ยวกับงานสำคัญหรือการเงิน สี่ การแจ้งผลงานที่ดำเนินการไปแล้ว ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรับทราบ ห้า การเตือนเรื่องที่ค้าง หก เรื่องซึ่งหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไปกำหนดเป็นคำสั่ง ตาที่เราใช้ประทับนะคะ เราจะเราจะประทับด้วยหมึกสีแดงเท่านั้นนะคะ รูปแบบการพิมพ์หนังสือราชการเราจะใช้ตัวอักษรไทยสารบัญ พี เอส เค ขนาดตัวอักษร สิบหก นิ้ว กั้นหน้า สาม เซน กั้นหลัง สอง เซน ย่อหน้า สองจุดห้า เซน โครงสร้างหนังสือภายนอกและภายในจะมีด้วยกัน สี่ ส่วน ส่วนหัวหนังสือนะคะ จะมีที่ อว ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทับ วันที่ เรื่องเรียน อ้างถึงสิ่งที่ส่งมาด้วย แล้วก็เหตุที่มีหนังสือไป เช่น ขอข้อมูล ขอเชิญประชุม ส่วนที่สามก็จะเป็นจุดประสงค์ที่มีหนังสือไป เช่น ตอบรับการเข้าร่วมประชุม เชิญเป็นวิทยากร และส่วนที่สี่คือท้ายหนังสือ คือลายลงลายมือชื่อ ส่วนของเจ้าของเรื่อง หมวดแปด การรับหนังสือ หนังสือรับคือหนังสือที่ได้รับมาจากภายนอก ทั้งในรูปแบบจดหมายและไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ หนังสือที่ได้รับอาจแยกได้เป็นสี่พวก คือ หนึ่ง หนังสือเกี่ยวกับงานโดยตรง ซึ่งมีเลขที่เอกสารอย่างพร้อมมูล สอง หนังสือกึ่งงานไม่มีเลขที่เอกสารแต่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวข้องกับงานในสถาบัน สาม หนังสือส่วนตัวเฉพาะที่ระบุนามผู้รับโดยไม่มีตำแหน่ง สี่ หนังสือราชการคือเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการ รวมถึงข้อมูลข่าวสารหรือหนังสือที่ได้รับจากระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หากได้รับหนังหากได้รับเอกสารจากภายนอกให้นำมาลงรับที่สารบรรณด้วยนะคะ หมวด เก้า การส่งหนังสือ คือหนังสือที่ส่งออกไปภายนอกทั้งในรูปจดหมายและไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ การส่งหนังสือที่มีชั้นความลับในชั้นความลับหรือลับมากด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ให้ผู้ใช้งานหรือผู้ปฏิบัติงานที่ได้รับการแต่งตั้งให้เข้าถึงเอกสารลับ แต่ละระดับเป็นผู้ส่งผ่านระบบการรักษาความปลอดภัย โดยให้เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางของทางราชการค่ะ
ต่อไปหมวดสิบนะคะ กำหนดเวลาเดินหนังสือและส่งหนังสือ ตามระเบียบววว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เจ้าหน้าที่เดินหนังสือภายในของกองงานเลขานุการออกเดินรับส่งหนังสือภายในสถาบันในเวลาที่สถาบันประกาศกำหนด และววได้ประกาศเรื่องการรับส่ง เอกสารภายในสถาบันลงวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดให้เดินหนังสือวันละสองรอบ กำหนดเวลาเดินหนังสือรอบเช้า เวลา สิบนาฬิกา และรอบบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกา ส่วนการส่งไปรษณีย์ให้นำส่งที่ห้องสารบรรณก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกา หากเกินเวลาที่กำหนดสารบรรณจะนำส่งในวันถัดไปค่ะ หมวดสิบเอ็ด ประเภทความเร็วของหนังสือและการทำสำเนา แบ่งเป็นสามประเภท ด่วนที่สุดให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติทันทีที่ได้รับหนังสือนั้น ด่วนมากให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยเร็ว ด่วนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติเร็วกว่าปกติเท่าที่จะทำได้ โดยให้ระบุชั้นความเร็วด้วยอักษรสีแดง ให้เห็นชัดเจนบนหนังสือหรือบนซองนะคะ ส่วนการทำสำเนาปกติจะมีสำเนาอย่างน้อยสองฉบับ คือฉบับแรกสำเนาฉบับแรกเก็บไว้ที่แฟ้มรวมตามลำดับเลขหนังสือส่งออกที่งานสารบรรณ และสำเนาฉบับที่สองเก็บไว้ที่ต้นเรื่องหรือแฟ้มเรื่องที่หน่วยงานเจ้าของเรื่อง ทั้งนี้สำเนาที่สารบรรณเก็บไว้ที่แฟ้มรวมจะจัดทำในรูปแบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งอีเมล นำเสนอผู้ว่า รองผู้ว่าและผู้อำนวยการศูนย์สำนักทุกๆเจ็ดวันทำการ หมวด สิบสอง มาตรฐานตราแบบพิมพ์และซอง ตราของสถาบันจะมีลักษณะเป็นวงกลม สามวงซ้อนกัน โดยจะมีชื่อย่อใต้วงกลมว่าววจุด ที ไอ เอส ที อาร์ มาตรฐานกระดาษและซอง โดยปกติใช้กระดาษปอนขาว เอ สี่ แบบพิมพ์บันทึกข้อความและแบบพิมพ์หนังสือภายนอก เป็นหัวววที่เบิกจากคลังพัสดุ ในส่วนของซองของววจะมีสี่ขนาดด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีตราชื่อสถาบันที่มุมบนซ้ายมือ จะมีซองขาว ซองน้ำตาลพับครึ่ง ซองน้ำตาลขนาด เอ สี่ และซองน้ำตาลขยายข้าง ซึ่งก็จะเบิกได้ที่คลังพัสดุเช่นกันค่ะ ส่วนการจ่าหน้าซอง การจ่าหน้าซองจะมีชื่อ ชื่อสถาบัน ชื่อผู้ส่งอยู่มุมบนซ้ายมือนะคะ ที่อยู่ของผู้รับจะอยู่ตรงกลางซองตามตัวอย่างค่ะ หมวด สิบสาม การเสนอหนังสือและการลงชื่อในหนังสือ ให้ผู้ว่าการเป็นผู้ลงชื่อในหนังสือทุกกรณี นอกจากที่กำหนดไว้ในข้อ เจ็ดสิบ การลงชื่อแทน ผู้ลงชื่อแทนจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายหรือมอบอำนาจ ให้ปฏิบัติหน้าที่แทน รักษาการแทน ปฏิบัติงานแทน รักษาการในตำแหน่ง หรือทำการแทน ให้ผู้ดำรงตำแหน่งต่อไปนี้ลงชื่อแทนผู้ว่าการได้ คือ รองผู้ว่าการ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ นักบริหารพิเศษ ผู้อำนวยการฝ่ายศูนย์สำนัก และผู้ดำรงตำแหน่งอื่นที่ได้รับอนุมัติได้รับอนุมัติจากผู้ว่าการให้ลงชื่อแทนได้ การลงชื่อแทนผู้ว่าการให้กระทำได้เฉพาะในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นหนังสือที่หน่วยงานนั้นมีไปถึงหน่วยงานอื่นที่มีสถานภาพเท่าๆกัน อย่างเช่นทำหนังสือถึงคณบดี เราก็สามารถให้ผอ.ศูนย์สำนักเซ็นชื่อได้ค่ะ สอง เป็นหนังสือที่ได้รับความเห็นชอบในนโยบายหรือหลักการแล้ว สาม เป็นหนังสือเกี่ยวกับงานปกติที่อยู่ในขอบข่ายที่ปฏิบัติ หนังสือรับรองการปฏิบัติงานหรือหนังสือรับรองเงินเดือน ก็จะให้ผอ.สทบ.เซ็นได้ค่ะ ส่วนหนังสือที่เสนอเพื่อผู้ว่าการหรือผู้บังคับบัญชาทราบพิจารณาสั่งการและลงชื่อนั้น จะต้องเสนอผ่านผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นเสียก่อน แล้วจึงเสนอมายังกองงานเลขานุการ เพื่อควบคุมเอกสาร ถ้าเป็นหนังสือเสนอผู้ว่าการจะต้องผ่านผอ.สำนักผู้ว่าการก่อน แล้วจึงเสนอผู้ว่าการ ถ้าเป็นหน่วยงานอื่นก็เสนอตรงไปยังบุคคลหรือหน่วยงานนั้นได้เลยค่ะ การพิมพ์ชื่อของเจ้าของ ลายมือชื่อให้ใช้คำนำหน้านามว่า นาย นาง นางสาว หน้าชื่อเต็ม ใต้ลายมือชื่อ ในกรณีที่มียศหรือบรรดาศักดิ์ ให้พิมพ์คำเต็มยศหรือบรรดาศักดิ์ไว้หน้าลายมือชื่อ และพิมพ์ชื่อเต็มไว้ใต้ลายมือชื่อ เช่น ผู้ว่าการเราก็จะใช้ว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรชัยอาจหาญ หมวด สิบสี่ การเก็บรักษาหนังสือ แบ่งออกเป็น การเก็บรักษาระหว่างปฏิบัติ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติยังไม่เสร็จ ให้อยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าของเรื่อง โดยกำหนดวิธีการเก็บให้เหมาะสมตามขั้นตอนของการปฏิบัติงาน สอง การเก็บเมื่อปฏิบัติแล้วเสร็จ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว และไม่มีอะไรที่จะต้องปฏิบัติต่อไปอีก สาม การเก็บไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบ คือการเก็บหนังสือที่ปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จำเป็นต้องใช้ในการตรวจสอบเป็นประจำ ก็ให้เจ้าของเรื่องเก็บเป็นเอกเทศค่ะ อายุการเก็บหนังสือโดยปกติให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า สิบ ปี หนังสือที่ได้ปฏิบัติงานเสร็จเสร็จสิ้นแล้ว และเป็นคู่สำเนาที่มีต้นเรื่องจะค้นได้จากที่อื่น ให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า ห้า ปี ส่วนหนังสือที่เป็นเรื่องธรรมดาสามัญ ซึ่งไม่มีความสำคัญ และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เมื่อดำเนิน เมื่อดำเนินแล้วเสร็จ ให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี เช่นหนังสือเชิญเข้าร่วมอบรม เข้าร่วมสัมมนา หรือเชิญเข้าร่วมงานต่างๆใดๆค่ะ หนังสือหรือเอกสารที่เกี่ยวกับการเงิน ให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่า ห้า ปี ในกรณีหนังสือที่เกี่ยวกับการเงิน ซึ่งมิใช่เป็นเอกสิทธิ์ เป็นเอกสารสิทธิ์ หากเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องเก็บไว้ถึง สิบ ปีหรือ ห้า ปี แล้วแต่กรณี ให้ใช้ ให้ขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเพื่อขอทำลายได้ หมวด สิบห้า การยืม ผู้ยืมจะต้องแจ้งให้ทราบว่าเรื่องที่ยืมนั้นจะนำไปใช้ในราชการใด การยืมหนังสือระหว่างหน่วยงาน หรือการยืมหนังสือภายในหน่วยงานเดียวกัน ผู้ยืมและผู้อนุญาตให้ยืมต้องเป็นหัวหน้าหน่วยงานระดับกองขึ้นไป หรือผู้ได้รับมอบหมาย การให้บุคคลภายนอกยืมหนังสือจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่จะให้ดูหรือคัดลอกหนังสือ ที่ได้รับมอบหมายเสียก่อน หมวดหมวดที่สิบหกนะคะ การทำลาย การทำลายหนังสือ ภายใน หกสิบ วันหลังจากวันสิ้นปีปฏิทิน ให้เจ้าหน้าที่ในการเก็บหนังสือสำรวจหนังสือที่ครบกำหนดอายุ การเก็บในปีนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เก็บไว้เองหรือที่ฝากเก็บ แล้วจัดทำบัญชีหนังสือขอทำลาย เสนอต่อผู้ว่าการ เพื่อพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการทำลายหนังสือ ให้ผู้ว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการทำลายหนังสือ ประกอบด้วยประธานกรรมการ และกรรมการอย่างน้อยสองคน โดยให้แต่งตั้งจากพนักงานที่มีตำแหน่งเจ้าหน้าที่ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ธุรการหรือตำแหน่งที่เทียบเท่าขึ้นไป ต่อไปหมวดสิบเจ็ดนะคะ หมวดสุดท้าย การกำหนดเลขที่หนังสือออกและมาตรฐานวันเดือนปีของสถาบัน รหัสตัวพยัญชนะและเลขที่หนังสือออกของสถาบัน จะเป็น อว ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทับ ตัวเลขหนังสือที่ออกโดยงานสารบรรณ โดยใช้เลขไทยนะคะ สำหรับหนังสือภาษาอังกฤษให้ใช้ คำว่า เอ็น โอ จุดห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทับ ตัวเลขหนังสือที่ออกโดยสารบรรณ โดยใช้เลขอาราบิก หนังสือที่ออกไปถึงหน่วยงานอื่นควรใช้วันเดือนปีตามความนิยมส่วนใหญ่ทั่วไป คือเขียนเรียงจากวันไปหา เดือนและปี เช่น สี่ มกราคม สองห้าหกแปด
ต่อไปนะคะจะเป็นระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ สืบเนื่องจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่สี่ พศสองห้าหกสี่ค่ะ วว จึงได้มีการนำระเบียบดังกล่าวมาใช้โดยอนุโลม และวว มีการออกระเบียบวว ว่าด้วยงานสารบรรณฉบับที่เก้า พศสองห้าหกห้าค่ะ ซึ่งในระเบียบฉบับนี้จะเน้นในเรื่องของการรับส่งเอกสารผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ รวมถึงเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ทางสำนัก นายกจึงให้หน่วยงาน กำหนดให้มีอีเมลกลางสำหรับรับส่งหนังสือทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยอีเมลของววค่ะ จะเป็นอีเมล s a r a b a n s i t i s t r dot o r dot t h ซึ่งอีเมลกลางนี้ค่ะ งานสารบรรณจะเป็นผู้ทำหน้าที่ ดูแลและเปิดดู อีเมลค่ะ โดยในระเบียบกำหนดไว้ว่า ควรเข้าดูอีเมลอย่างน้อยวันละสองครั้งค่ะ และงานสารบรรณ จะนำเอกสารในอีเมล ลงรับและนำเสนอให้ผู้บังคับบัญชาเป็นลำดับขั้นต่อไปค่ะ และเอกสารที่อยู่ในอีเมลค่ะ จะถือว่าเป็นเอกสารฉบับจริง ซึ่งณปัจจุบันค่ะ บางหน่วยงานจะไม่มีการส่งเอกสาร มาที่ววแล้วค่ะ และหากท่านใดนะคะ มีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ก็สามารถให้ส่งเอกสารมาที่อีเมลกลางของววได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่กองงานเลขานุการ อาคารแอดมินชั้นหนึ่งค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ เก้าสามหนึ่งหนึ่ง ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามในเรื่องการ ลงรับหนังสือ การตรวจร่างเอกสาร หรือว่างานไปรษณีย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ